สวัสดี ชาวโซเชียล วันนี้มีคนส่งคลิปเข้ามาในรายการจำนวนกี่คลิป มีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง
กิจ คือนิยาม
เสภาเศรษฐกิจไทย
ความอยู่รอด โอบกอดประชาชน
เราก็
หมอแก้หนี้
เป็นลูกหนี้คนหนึ่งอะไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์อะไรมาจากไหน คือเรียนรู้มาจากสิ่งที่ตัวเอง
ศิลปะหลังกำแพงคุก
เรามาช่วยกันหน่อย มาทาสีกันหน่อย
วันนี้ต้องสนุกแน่ๆคอดูคลิปที่หนึ่งก่อนเลย เสภาเศรษฐกิจไทย
เศรษฐกิจคือนิยามความอยู่รอด โอบกอดประชาชนทุกคน แห่ง ถ้าแมนข้าวยากมากแพง ค่าแรงต้องสูงขึ้นจึงมัน คง เป็นหัวใจสำคัญที่สรรสร้าง ภาคก้าวอย่างประเทศไทย ไม่เลื่อนลง วันใดเศรษฐกิจ ทิ้งตัวดิ่งลง คือบอกบ่งความลำเค็ญ เห็น เป็นลาง เรื่องปัญหาปากท้องต้องมาก่อน ความเดือดร้อนต้องแก้ไข ให้กระจ่างถ้าปล่อยให้คนจนไร้หนทาง ย่อมไม่อาจจะสร้างสังคม ดี ประชาชนทั้งชาติอาจไม่รวย แต่ต้องช่วยตนเองได้ ในวิธี ขอมอบกำลังใจ ให้รัฐมนตรี และขอให้วันพรุ่งนี้ดี กว่าเดิม
สวัสดี ชาวโซเชียล เพิ่งเคยได้ยินเสภาที่พูดเรื่องเศรษฐกิจไทยในสมัยปัจจุบัน จริงด้วยที่เสภาสามารถสะท้อนสังคมในยุคสมัยนั้นนั้นได้ มีอีกเรื่องที่สะท้อนเศรษฐกิจไทยเช่นกัน หมอแก้หนี้ หมอแก้หนี้
อาจิณ จุ้งลกนะครับ ตอนนี้เป็นรองประธานมูลนิธิสุภาวงศ์เสนาเพื่อการปฏิรูปสิทธิลูกหนี้ เคยคิดฆ่าตัวตายมาก่อน ตั้งแต่วิกฤต สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไม่รู้จะทำไงก็ฆ่าตัวตายดีกว่า มันคงจะจบหนี้ได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นความโง่ของความคิดตรงนั้น ก็เลยศึกษา เรียนรู้จากตัวเองแล้วก็จากเคสเพื่อนๆ จนกระทั่งคิดว่าวันนี้จะช่วยคน ได้เยอะขึ้นแล้ว
อาจารย์คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
สบายดีเหรอคะ ชื่อครูละเอียดปูลุนค่ะซึ่งเป็นครูเกษียณค่ะตั้งแต่เกษียณมาเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
เงินบำเหน็จบำนาญบำเหน็จตกทอด อะไรเนี่ยยังไม่ได้ก็เลย
ค่ะ
ร้อนใจอยากจะปรึกษาอาจารย์
อ๋อถ้าอย่างนั้นดูหน่อยว่ามีหนี้อะไรบ้าง อันนี้เป็นแบบฟอร์มสำรวจหนี้ในระบบ
อ๋อ
นะคะส่วนอันนี้เป็นแบบฟอร์มสำรวจหนี้นอกระบบหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบทุกหนี้อะค่ะ
ค่ะค่ะ
คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องมารู้ว่าเรามีหนี้อะไรบ้างเพื่อจะจัดการนะคะท่านอาจารย์ ค่ะ ตอนนี้ทดลองกรอกดูก่อน
ที่ ที่หลักๆเนี่ยก็จะเป็น
ประเด็นแรกก็คือความรู้ในเรื่องของการจัดการเงินจัดการหนี้เนี่ยด้อยมากแต่จะว่าถึงลูกหนี้ฝ่ายเดียวก็คงไม่ถูกนะคนให้กู้เนี่ยไม่คำนึงถึงความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ได้เลยอ่ะคนมีเงินเดือน สองหมื่น ให้กู้ได้ถึง ห้าหก ล้านเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่ไม่มีการตรวจสอบหรือหรือแบงก์อยากให้มีหนี้เสียเยอะ
หนี้สหกรณ์
ๆอ่าวงเงินกู้เท่าไหร่คะท่านอาจารย์
สี่ล้านห้าค่ะ
อ่าเขียนไปเลยสี่ล้านห้า
สี่ล้านห้านี่ผ่อนเดือนละสามหมื่นห้าค่ะไม่มีเงินให้ผ่อนเลยค่ะตอนนี้เขากำลังจะฟ้องอีกสหกรณ์ค่ะฟ้อง
อ๋อ ต้องเขียนว่า จ่ายไม่ได้
จ่ายไม่ได้ค่ะ
อืมเอาความจริง รายการที่สอง
รายการที่สองนี่จะเป็นชพคค่ะเรากู้มาสองล้านห้าเงินคงเหลืออยู่ล้านเก้าผ่อนชำระเดือนละหมื่นเก้าพัน
อ่า
นี่จ่ายไม่ได้
จ่ายไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ คุณครูที่ต่อสู้มาทั้งชีวิต แต่มาติดกับดักเรื่องหนี้ ครูได้กู้เงินสี่ล้านเก้าต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ สองสามหมื่นบาท แล้วก็ยังกู้ได้อีกอีกสองล้านห้าอีกเจ็ดล้านเนี่ยทำไม คุณครู จึงกู้ได้ง่ายขนาดนั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่ฝ่ายสินเชื่อ จะไม่มีข้อมูลก่อนให้กู้ อันนี้มันความผิดสองฝ่ายนะ ความผิดทั้งผู้กู้และผู้ผู้ให้กู้แหละ
รถยนต์แปดแสนตอนนี้เหลืออยู่ สองแสนเก้า
ค่ะพอเดือนนึง
เดือนละเก้าพันอันนี้ก็จ่ายไม่ได้
อืม
เงินนอกระบบทีเนี้ยกู้อยู่ห้าแสนค่ะดอกเบี้ยร้อยละสามค่ะสามต่อเดือนค่ะ
ได้รับเงินจริงเท่าไหร่
สี่แสน แปดหมื่นห้าพัน
อ่ะใส่ไปเลยค่ะ ที่ดินค้ำประกันนะคะ ใส่ตรงนี้เลย
ค่ะ โฉนดที่ดิน
ที่ดินค้ำประกันทำไมเราไม่สร้างความรู้ให้กับลูกหนี้บ้างทำไมทุกคนพอเห็นหมายศาลแล้วตกใจในขณะที่วันหนึ่งเซ็นสัญญาเงินกู้เนี่ยเจ้าหน้าที่แบงก์อธิบายรายละเอียดให้เราเต็มที่ไหมเราได้รู้ไหมว่าหลังจากจ่อปากกาไปแล้วเนี่ยเราจะโดนอะไรบ้างถ้าเราจ่ายไม่ได้ เขาชี้ตรงไหนเซ็นตรงนั้นเพื่ออยากได้เงินกู้แล้วขั้นตอนต่อไปเราเป็นหนี้เสียและทำยังไง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยวันนี้ สหกรณ์เนี่ยมีคนค้ำกี่คน
ห้าคนค่ะ
เพื่อนทั้ง สี่ห้า คนเป็นยังไงบ้าง
ก็จ่ายไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อทุก
ไม่มีเงินจะจ่าย
ทุกคนจ่ายไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
สามหมื่นห้าพัน ต่อเดือนเนี่ยอาจารย์เคยดูไหมคะว่าตัดต้นตัดดอกเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ดูเลย ถ้ามีเงินให้เขาหัก <laughs> ก็ให้เขาหักไปเลย
<laughs> เดี๋ยวจะมาดูว่าอาจารย์เนี่ยเป็นทาสดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ สี่เจ็ดยี่แปด
ค่ะ
สองแสนแปด อีกห้า เจ็ดห้าสามห้า สามแสนต่อปี หารด้วยสิบสองเดือนละ สองหมื่น กว่าบาท นี่คือทาสดอกเบี้ยสินเชื่อตัวนี้นะคะน่ากลัวมากที่สุดก็คือการค้ำประกันกลุ่มเมื่อคนคนหนึ่งจ่ายไม่ได้ สังคมแตกแยกคนที่สอง สาม สี่ต้องทะเลาะกันแน่นอน มันเกิดอะไรขึ้นกับสินเชื่อแบบนี้ถ้าจะ ผ่าพิสูจน์ บัญชีนิติเวชเราก็จะเห็นเลยว่าฝั่งผู้กู้เนี่ย น่าจะใช้เงินเกินตัวแต่ฝั่งผู้ให้กู้เนี่ยพิจารณาจากตรงไหน ถึงให้เขากู้ได้ขนาดนี้ อาจารย์ต้องไปหาเอกสารเรื่องสหกรณ์มา
ค่ะ
ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีหุ้นอยู่เท่าไหร่มียอดหนี้เท่าไหร่จะได้เอาหุ้นเนี่ยค่ะไปลบยอดเงินกู้
ค่ะ
ขยายงวดจ่ายน้อยหรือ ลดดอกเบี้ย
เขาจะคุยกับเราไหมคะ
อ๋อ ทีนี้แหละเราต้องไปลุยกัน
ค่ะ ฟ้องก็ฟ้องไปเลย
อืม
เขาว่าอย่างนี้เลยค่ะ
ก็เขาฟ้องเราสี่สากลอ่ะมันคดีแพ่งเนี่ยเราเป็นหนี้เขาไม่จ่ายเขาก็ต้องฟ้องเราไม่ใช่เราฟ้องเขา
เขาให้เราฟ้องเขาเอา
ฟ้องทำไมอ่ะ
อ่าไม่รู้สิ
วิธีแก้ก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ไปเตรียมเอกสารตรวจสอบข้อมูลเครดิตต้องหาต้นตอของโรคให้ได้ว่าทั้งหมดโรคเนี่ยมีอะไรบ้างเรื่องต่อมาคือเรื่องของชปคก็คือออมสินถูกไหมต้นเงินล้านเจ็ด น่าจะต่อสู้นะ
ใช่ไหม
ลองต่อสู้ประเด็นดอกเบี้ยวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยให้คิดอัตราดอกเบี้ยใหม่แล้ว จากต้นเงิน คงค้างที่เป็นค่างวดอะสมมติอาจารย์ค้างจ่ายต้นเงินอยู่ที่
ค่ะ
สี่พันสี่ร้อย จำนวน ยี่สิบ งวดเพราะนั้นดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แสนนึงก็น่าจะไม่ถูก
อ๋อ อ๋อ
นะคะควรต่อสู้คดีว่ายอดหนี้ตามฟ้องเนี่ยไม่ถูกต้องขอให้ยกฟ้อง
อ๋อ
ศาลก็จะพิจารณาในเรื่องของความเป็นธรรมมากขึ้น
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะคะดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นมันจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบต่อปีเดิมที่อาจารย์ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน
อ๋อค่ะค่ะ
ห้าร้อย อย่างเงี้ยต่องวด ก็จะเหลือประมาณสองร้อยแปดสิบ
ค่ะค่ะ
บาท ดอกเบี้ยหลุดออกมาแบบ
จะเป็นเล่าให้เพื่อนฟังทั้งหมดเลยอ่า
มหาศาลเลยออกมาจากเกราะเลยนะ
ค่ะค่ะ
นี่ เป็นแค่คดีแพ่งไม่ใช่อาญาไม่มีติดคุกดังนั้นเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้แต่ณวันนี้เนี่ยจ่ายไม่ได้เนี่ยทำอย่างไรก็มาวางแผนชีวิตใหม่เท่านั้นเอง อันต่อมามาดูเรื่องรถยนต์ของอาจารย์นะคะรถจ่ายได้หรือจ่ายไม่ได้คะเนี่ย
ค่ะ จ่ายไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่มีเงินเหลือ
รถ คือเขามายึดถึงว่าเลยนะ
ค่ะ
อาจารย์โทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาระงับเหตุก่อน
อ๋อ
แล้วก็ไปที่โรงพักให้ตำรวจทำบันทึกถ้าอาจารย์ตั้งใจจะส่งมอบว่ารถมันเก่าแล้วไม่ใช้แล้วแปดแสนจ่ายมาแล้วเหลือสองแสนเก้าเนี่ย
สองแสนเก้าค่ะ
มันมันก็ยัง
ไม่เสียดายอยู่ค่ะ
น่าจะเป็นของเราเลยเนาะ
ค่ะ
น่าจะประนอมหนี้และจ่ายน้อยลงก็ได้
อ๋อแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
ไปที่บริษัทนะ อ่ะไปที่บริษัทบอกว่า สองแสนเก้า เนี่ยตอนก่อนเนี่ยมันแปดแสนครูจ่าย เก้าพัน นะตอนนี้ สองแสนเก้า ขอเดือนละ สามพัน ได้ไหม
อืมค่ะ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 
ก็จะเบาตัวลงหน่อยนึงเรื่องต่อมาเนี่ยคือเรื่องหนี้นอกระบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกันก็อันนี้จะไปเข้าหลักเกณฑ์การช่วยเหลือของกระทรวงเกษตรต้องหาข้อมูลให้ครบคนที่มาหาเนี่ยต้องมีข้อมูลครบก่อน ถึงจะจัดการเขาได้ อ่ะอันต่อไปเนาะ
ค่ะ
เรื่องของหนี้นอกระบบก็เป็นผู้ยื่น
จะละ
คำขอ
ยื่นคำขอ
กับกระทรวงเกษตรเขาเรียกกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกร
ค่ะ
อ่าเขาจะมาชำระหนี้เจ้าหนี้นอกระบบแล้วก็เอาที่ดินนะคะโฉนดเนี้ยไปค้ำประกันแทนก็คือเปลี่ยนเจ้าหนี้จากนอกระบบมาเป็นในระบบ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
ดอกเบี้ยก็จะอยู่ปีแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีต่อไปก็สี่ปีต่อไปก็สามและเหลือสองจากเดิมดอกเบี้ยร้อยละสามคือเดือนละ
ไม่ใช่เดือน
หมื่นห้าพัน จากแสนแปดเหลือ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วปีต่อต่อไปมันก็จะลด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 ลง
ค่ะ
นะคะ
ไม่มีใครรู้เนาะกองทุนนี้เนาะ
อุ้ยเขารู้กันหมดแล้ว
เหรอคะ
อืมมีแต่ครู <laughs> ครูไม่ออกจากโรงเรียนเนี่ย
<laughs> ให้สามีเป็นคนไปยื่น
ใช่
อ่า
ค่ะ นะคะรู้สึกคุณครูจะ มีความสุขกลับไปค่ะ เห็นน้ำตาคุณครูนะ แต่น้ำตาด้วยความปิติค่ะ
ขอบขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ขอบคุณมาก
ยินดีค่ะ สู้นะ
สู้
โอเคค่ะ
ดีค่ะร้องร้องด้วยความยิ้มค่ะ
ร้องด้วยความยิ้ม
ร้องด้วยดีใจค่ะ สี่ห้าเดือนเนี่ยมันแน่นมากในขณะที่ใจเราจะระเบิดเนี่ยเราต้องยิ้มมาวันนี้ยิ้มด้วยความจริงใจเราเราไม่แน่นแล้วไง
อืม ในฐานะเป็นครูของพวกเราเนาะเราต้องกราบ
โอ้อาจารย์ ขอบคุณค่ะ
กราบครูกราบครู จะได้
ขอบคุณค่ะ
ได้ทำโครงการแก้หนี้ครูกัน
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
นะ สาธุ ขอบคุณค่ะ เราก็เป็นลูกหนี้คนหนึ่งอะไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์อะไรมาจากไหนคือเรียนรู้มาจากสิ่งที่ตัวเอง เป็นเหยื่อมาก่อน นะคะแล้วเรารอดเราก็เอา สิ่งที่เรารอดเนี่ยมาบอกคนอื่นและมาช่วยกันไขปัญหาชีวิตให้คนอื่นวันนี้ก็ได้ทำสิ่งที่ดีเพื่อครูและเห็นน้ำตาของครูด้วยความปิติ แล้วก็มีทางออกมีแสงสว่างเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ที่ดี ค่ะวันนี้เป็นกำลังใจเราด้วยเนาะ
สวัสดี ชาวโซเชียล ขอบคุณมากเลย ที่ทำให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นซับซ้อนมาก เห็นด้วยเลย เป็นเรื่องที่มีความรุนแรง และน่ากลัวมากจริงๆ ต้องช่วยให้คนหลุดจากความเป็นทาสดอกเบี้ย แต่ความทุกข์ก็ยังมีความงามได้นะ ศิลปะหลังกำแพงคุก ศิลปะหลังกำแพงคุก
สวัสดีครับ ผมชื่อไพโรจน์พิเชษฐ์เมธากุล ชื่อเล่นชื่อเฮียป๊อกนะครับผม
สิบมกราที่ท่านมาในวันนี้ หัวใจ happy มีความสุขเพราะมีหวังศิลปะในกำแพงให้มีแรงมีพลัง พวกเราจะสร้างสรรค์ทำความฝันให้เป็นจริง
วันนี้ผมมาทำโปรเจกต์อยู่ในเรือนจำกลางราชบุรีทำโปรเจกต์นี้มาได้ประมาณสักห้าเดือนแล้วครับ มีทั้งหมดประมาณ เก้า แดน ก็แดนนี้กำลังทำแดนที่ หก อยู่ เป็นแดนนักโทษหญิงครับผม
ขอบคุณเฮียป๊อกที่มองเห็นในคุณค่า ขอบคุณพี่ตู่ที่แพรวที่หนุ่มที่สร้างสีสัน พวกเราตอบแทนด้วยบทเพลงนี้กัน
งานที่เราทำกันอยู่เนี่ยพี่ๆทุกคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยช่วยกันวาด เราจะมาวาดรูปบนกำแพงเราเนี่ยแล้วกำแพงแดนที่เก้าเนาะเราช่วยกันสร้างบ้านเราทำให้บ้านเรามันน่าอยู่กัน เราก็จะมีเพื่อนๆผมเข้ามาช่วยช่วยกันสร้างเรือนจำให้เป็นเรือนจำที่เป็นต้นแบบของประเทศไทย
โครงการแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆเรามาช่วยกัน
บ่อยบ่อย บ่อยบ่อย กันหน่อย
มาทาสี
กันหน่อย
วิธีการทำงานก็คือเราจะแบ่งกลุ่ม สิบ ทีมในผมขอยกมือคนที่วาดรูปเป็นก่อนครับผม สิบ คน ทีมละ สิบ คนครับดอกสีเหลืองก็จะทำแค่ดอกสีเหลือง ดอกสีฟ้าทำดอกสีฟ้า ให้แต่ละคนทำเป็นส่วนๆไป แต่ละแดนจะทำประมาณ สาม วันครับผม
โครงการแบบนี้ไม่ได้มีๆโอกาสดีๆไม่ได้มี
บ่อย บ่อย
เรามาช่วย
กันหน่อย
มาทาสี
กันหน่อย
หลายๆ คนอยู่ในเนี้ยห้าปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีแล้วอยากจะทำลายกำแพงออก ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเห็นกำแพงที่สดใส ทะเลอันดามัน มีเชียงใหม่ เชียงราย กรุงเทพ พระอยุธยา เราอยากจะให้แผ่นดินไทยทุกภาคอะมาอยู่ในเรือนจำกลางราชบุรี เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ไม่มีโอกาสได้เข้าวัด คนไม่มีโอกาสได้เห็นทุ่งดอกไม้ วันหนึ่งอาจจะมีเรือนจำที่อื่น เอาไปทำเป็นตัวอย่างหรือเป็นต้นแบบต่อไป ยินดีมาก ๆ อยากจะเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจและไอเดียให้กับคนอื่น ๆ ครับผม
กำแพงลวดน้ำมีดอกไม้
มากมาย
ภาพงามเชิดฉายด้วยฝีมือของเราขอบคุณจริงๆ
พี่เม้ง เอ ที เอ็ม
จริงๆ กำแพงเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นรูปอะไรก็ได้ครับผม ความสวยงามของมันมันอยู่ที่พี่ๆเขาได้ลงมือทำได้ช่วยกันหยิบสีส่งให้กันตรงนี้คือสิ่งที่สวยงามอะไรเงี้ยมันเป็นการขัดเกลาจิตใจเขา มันไม่ใช่ต้องไปลงโทษอย่างเดียว วันหนึ่งก็ต้องออกมาใช้ชีวิตข้างนอก ทัศนคติกำลังใจที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ อยากจะให้ทุกคนออกไปเป็นคนดีทุกคนเลยครับผม
ขอบคุณจริงๆ
บ้านเราสวยงาม
ได้ไหมไม่รู้
สวัสดี ชาวโซเชียล คลิปน่ารักมาก อยากรู้เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังเป็นอย่างไรบ้าง ขอเปิดกล้องใช่ไหม ได้เลย
สวัสดีครับ ผมป๊อกไพโรจน์พิเชษฐ์เมธากุลนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องอ่าพี่ผู้ต้องขังที่อยู่ข้างในให้ฟังกันนะครับผมเรื่องราวก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เพื่อนๆได้ยินตามข่าวหรือว่าตามภาพยนตร์ต่างๆทั่วไปนะครับผมก็ที่ผมเข้าไปอยู่มาก็จะเห็นข้างในมีทั้งกองงานด้วยมีการทำเย็บปักถักร้อยทำกระเป๋าทำเสื้อผ้ามีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะดีสะดวกสบายแล้วก็ไม่ได้โหดร้ายอย่างที่ทุกคนเห็นครับผม
หลังจากที่ทำโครงการนี้แล้วได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง
ก็หลังจากที่ผมได้ทำโครงการนี้แล้วได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากมายเลยครับผมอย่างเช่นอันแรกก็สอนให้แบบใช้ชีวิตแบบพอดีพอดีเรียบง่ายครับผมแล้วก็ ไม่ทำผิดอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ให้มาเป็นคนดีรับใช้สังคมได้ปกติเหมือนทั่วคนทั่วไปครับผม
มีการเปลี่ยนแปลงของผู้ต้องขังหรือไม่
ตอนนี้ครับผมมีเคสหนึ่งผมอยากจะเล่าให้ฟังแชร์ให้เพื่อนๆชาวโซเชียลฟังก็คือมีพี่คนหนึ่งเขาเพิ่งออกจากเรือนจำมาเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมาปีที่แล้วครับผมตอนนี้เขาก็เอาวิชาชีพที่เขาได้ฝึกกับพวกเราเนี่ยครับผมข้างในมาเปิดร้านร้านสักของตัวเองแล้วก็ร้านรับจ้างวาดรูปด้วยอะไรครับผมก็เป็นความรู้สึกที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวพี่ๆเขามากครับผม
มีอะไรฝากสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้บ้าง
จริงๆก็อยากจะฝากให้ทุกคนบอกว่าถ้าใครแบบมีโอกาสได้ไปเรือนจำอะไรอันนี้ก็ร่วมไปแบบบริจาคอาหารเครื่องดื่มหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ผมหรือว่าอาจจะแนะนำนิดนึงถ้าเรือนจำหญิงก็พี่ๆผู้หญิงแล้วชอบแบบที่เขียนคิ้วก็ผมก็ลองไปบริจาคกันได้นะครับ
ขอบคุณมากที่ทำให้เข้าใจคนหลังกำแพงคุกมากขึ้น
ต้องขอบคุณชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคลิปที่ส่งเข้ามาในรายการ แล้วพบกันใหม่นะ สำหรับวันนี้ สวัสดี ชาวโซเชียล ทุกคน